ของเสียนำที่ว่าซื้อไปตอนน่าจะสอง ห้าประมาณหนึ่ง สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์กว่าที่ว่าซื้อไว้ห้าห้าสิบ
เขาเรียกอะไรนะ
สี่จตุรเทพพิมพ์ใหญ่
สี่ พิมพ์เลย
พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ก็จะมีสี่พิมพ์ สี่พิมพ์
ประเมินสี่สี่สี่องค์นี้เท่าไหร่ได้
ถ้าคือ คือตรงนี้อยู่อยู่ที่อยู่ที่ความพอใจมันไม่สามารถประเมินได้
ไม่ถ้าถ้าเราเอาเอานิ่งๆนี่วัดระฆัง
วัดระฆังเลยครับฐานแซมเลยครับ เนื้อใบลาน
สิบสิบล้าน
สิบขึ้นทั้งนั้นล่ะ ฮะ
สวยมากเลยอะ
เกตบัวตูม ฮะจะเป็นนาคเลยเนื้อจะคล้ายๆผสมนาคเป็นนาคเลยเป็นรุ่นแรกเลย
นี่เหรอ
ฮะข้างหลังจอปโลเลยเห็นไหมเนี่ย
โหนี่ก็สนราคาตั้งเท่าไหร่เนี่ย
ฮะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบล้านอะ
เหรอ
ฮะ ใครมีสมเด็จก็ว่า
พี่เล็กถ่ายไปแล้วเอามือหลังกดกล้องค้างก็คือเป็นวิดีโอ
คือเราอะ ถ้าถ้าเกิดว่า
ไม่เป็นไรคือพี่ถ่ายเป็น
ยังสมมุติว่า
ถ่ายวิดีโอถ่ายเป็นเป็นพวกเป็นกลุ่มกลุ่ม
เซียนน่ะเขามีอยู่แค่สามเขามีอยู่แค่สามพิมพ์เขาก็เล่นสามพิมพ์
แล้วค่ะ
เหรอ เอานี่ไหมพักกุฏิ นะ
ตายังขำ
จริงๆ
ที่ยิงมาหายไปไหน
เออเขาแจ้งแล้วผมว่าวันนั้นน่ะผม
อันนี้เหรียญอะไรฮะพูดเลย
อย่างว่าหลวงพ่อวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังเป็น
ฮะเหรียญประพาสไง ท่านประพาสยุโรปไงเป็นที่ระลึกไง
ประพาสยุโรปเนี่ย รัชกาลที่ห้า
ไอ้เนี่ยลูกชาย
รัชกาลที่ห้าไง
ด้วยไอ้ลูกชายตัวเองชอบ
ลองพลิกดูด้านหลังดิ
ฮะ
ชอบมาก
อึ๊บอ่า
แต่เขาไม่ได้รู้ไม่รู้ไงว่ามันคงเป็น
หลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อเงิน
หน้าหลวงพ่อแก้วหาไม่ได้แล้ว
ฮะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงิน วัดเสด็จ
อืม
หลวงพ่อชอบวัดปากน้ำรุ่นแรก ปิดตาเขาอ้อ
อันนี้เป็นพระในจังหวัดเรา
ฮะ อันเนี้ยก็เป็นพระในจังหวัด ในจังหวัดเรา ปู่สุขวัดมะขามเท่าพิมพ์ แล้วก็แจกแลก ฮะ
พายเรือมาตามคลองสมัยก่อน
ใช่ครับสมัยก่อนนะเพราะว่าบ้านเรือนของของสมุทรสงครามเนี่ยมันมีคลองแล้วก็ติดกับคลองแทบจะทุกทุกหลังสมัยก่อนนิยมปลูกบ้าน
มีคลองเชื่อมกันทั่วไปหมด
ฮะ
สมัยก่อนไม่มีทางรถอยู่แล้วต้องใช้เรือ
ติดกัน ไม่มีครับแต่ท่านชอบมาที่สมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี เนี่ยแกจะไม่ไปเพชรบุรีเพชรบุรีไม่มีสมเด็จนะหายาก
เหรอ
เพราะฉะนั้นพระ
ฮะ
เบอร์หนึ่งจะอยู่ที่
ฮ่า
อยู่ที่นี่
สมุทรสงครามหมด
ใช่เอาเป็นนั้นนะเขาก็รันตีกันเลยว่าสมุทรสงครามเนี่ย
หมดใช่ คนเก่าๆเลยอะ
มีสมเด็จวัดระฆังมากที่สุด
ในประเทศไทย
ฮะ ใช่ครับ อย่างผมอะผมใช้อยู่องค์หนึ่งผมมีอยู่องค์เดียวที่ที่ที่ผมใช้อยู่มามาตลอดก็คือเชื่อม คือเชื่อมกัน เหมือนกับว่าใครมีวัดระฆังเนี่ย ก็รวยแล้วใช่ไหม
อืม อืม
อ่า แล้วก็ พอดีอ่ะ พี่เล็กก็อยากจะเปิดกุลองอ่ะเปิดเปิดกันสักทีนะจะได้ จะได้รู้จะได้ว่า
ให้ชาวบ้านได้รู้จักบ้าง
ได้รู้จักว่าสมเด็จวัดระฆังอ่ะ มีทั้งหมดสามยุค นะยุคหนึ่งยุคกลาง ยุคปลาย นะยุคอันนี้พิมพ์ใหญ่หลังแบบ นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่เหมือนกันแต่เป็นเนื้อตะกั่ว หลังแบบเหมือนกัน อันนี้วัดระฆังครับ อันนี้จะหายากมากนะเพราะเนื้อเขาจะเป็นพระธาตุถ้าคนที่ไปวัดท่าซุงจะเห็นเลยว่าเนื้อพระธาตุเป็นไงครับอันนี้ครับ ครับ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่ครับ ใช่ไหม พิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่ครับ สวยงามครับ